안녕 สวัสดีค่ะทุกคน พี่เตย MyRedRedRose เองนะคะ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Hello Kitty Island Adventure กันอีกแล้ว รวมตัวกันเข้ามาแล้วทุกคน วันนี้เป็นวันที่แสนวิเศษ เพราะเพื่อนรักของฉัน My Sweet Piano มาเยี่ยมพวกเราที่เกาะ Friendship Island แล้ว ไม่ได้มาเยี่ยมนะจริงๆก็คือมาอยู่เลยโอ้โห การพบเพื่อนใหม่นะคะ เป็นอะไรที่แบบวิเศษมาก และฉันหวังว่าเธอน่าจะชอบตกปลาหรือว่าดูการ์ตูนอ่านหนังสือการ์ตูนหรือว่าทั้งคู่เลยบางทีเธออาจจะชอบจับแมลงก็ได้นะ ไม่รู้สิ นั่นไง มาแล้ว มาแล้วไหน มาแล้ว โอ้ บินมาเหมือนเราตอนแรกเลยค่ะทุกคน โรยตัวมาด้วยลูกโป่ง โอ้โห จ้าดาม My sweet piano you welcome สวัสดีจ้าทุกคน การกระโดดออกมาจากเครื่องบินเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นเป็นบ้าเลย จริงเหรอ แล้วตอนนี้ก็คือหัวใจแบบเต้นตึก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 เลยอะที่ได้เห็นหน้าทุกคนน่ะ อันแรกจะกล่าวยินดีต้อนรับสู่ Friendship Island My Sweet Piano หรือว่าวิฉันดีใจที่ได้เห็นเธอนะ เพื่อนรักของฉัน My Melody บอก แล้วก็ my best friend ก็คือเห็นแบบว่าเกาะทั้งเกาะเนี้ยตอนที่ลอยตัวลงมา แล้วก็แต่สิ่งที่แบบว่าเห็นได้เด่นชัดที่สุดก็คือเธอนะ My Melody จริงเหรอจ้า My Sweet Piano นี่นะคะ ก็คือแทบจะรอไม่ไหวแล้วนะ ที่จะแบบเป็นเพื่อนกับทุกคนน่ะ ขอบคุณนะที่มาต้อนรับ โอ้ น่ารักมาก A Friend It is Part 3 ในที่สุดนะคะเราก็ได้ My Sweet Piano มาอยู่เกาะแล้ว บางทีนี่อาจจะถึงเวลามื้อกลางวันแล้วก็ได้นะ หรือว่าเธอมีอะไรให้ฉันช่วยไหม อะไรเหรอ อ๋อถ้าเป็นคุโรมิอะนะ ก็ชอบอะไรที่เป็น spooky ล่ะ แน่นอนเนาะ เป็นอะไรที่เป็นแบบว่าแนวแนวหลอกหลอนอะไรแบบนี้ใช่ไหม ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหม โอ้ย น่ารักมาก โอเคค่ะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าเราได้ My Sweet Piano มาอยู่เกาะของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย